สบายดีพี่น้องป้าดโทพี่น้องมื้อนี้ ลงมือฟัดกะเพราเองกับมือไตไก่พี่น้อง
ที่เจ้าตียัง
มาพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกันแซ่บๆเผ็ดบ่ลูก
เออ
มันเผ็ดเลยฉีดฉีดฉีดแม็กกี้ใส่น้ำ
ยังมองลูกยังมอง
อยากกินข้าวบ่บ่ป้อนบ่
มื้อนี้โซฟีมือพี่น้อง ขอบคุณเจ้าภาพไตไก่เฮาเด้อขอบคุณป้าน้องยุกิหลายๆไตไก่อาหารมื้อนี้
ขอบคุณไปอยู่กีได้เด้อ
เลี้ยงกับเขาวอีหลานนั่งกินผู้เดียวตักให้แล้วพี่น้องตักให้เพิ่นออกไปนั่งกินอยู่หันตักให้บ่หลายปานใดเพอเธอกินเผ็ดบ่ได้คันกินเผ็ดคันกินเบิดแล้วก็เติมอีก ชิมมึงดูยาย มันเกาะมันแกะบ่
เอาเดี๋ยวมาเลย
แม่มัน
จำป้อน
ไข่ปลาอะไรไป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 กิน
เข่า
เอ้ยห้องมาดิ
กินแล้วบ่
ว่าสิ
ตั้งแต่ห้องมาซื้อมันบ่
เอาเนี่ยไปลูกเอ้ยอย่าตูดไปหาพ่อที่ เออสบายดีเด้อพี่น้องเด้
งาม
กินข้าวน้ำกันเด้อ
วายไม่ยังเลยตัวเห็นยังคงเตงอันนี้ ตักจุด
มามามานั่ง
เขาเขายังอยู่ต่อยาย
เอามามา
หน้าปลาหน้าปลานี่ผักบ่เลย บักขลุ่นน้ำตะมันตายเยอะมาก
บ่เป็นยังไง เอ็งสิใส่เอ็งจะเอาข้าวเหนียวกับพัดอันนี้ไปให้เรามันเบิดนะ
เอาน้องอันนี้เบิ่งด้วย
ทำไมเอาข้าวเหนียวกับอันพัดไปก็ได้บ่เป็นยังดอก
แน่
เออกินโลดมันเบิด
ถ้ามันบ่พอ
มันบ่พอกันดิ
เอาเขาเนี้ย
เอาข้าวเหนียวกับพัดนี่ไปให้เราก็ได้
เบิ้ง
เค็มนะนี่ นี่ยาพร้อมแล้วแท่งพร้อมแห้งแล้วได้เจ็บแล้วนี่
ยานะ
เอาดิหานะกินไหมกินไหมกินไหม
ไปเบิ่งเขียนนะผม
เขียนใส่แม่ต้ม
อันนี้นี่กินนะแม่นี่นี่ไร ซูชิ
บุกินจะ
อันนี้ตักกินเนี่ย
บุกินเขาต้องบอก
ห้ามบอกขึ้นเลยอย่าลืมเด้อซิ
เอาดิอันนี้ก็ได้ นั่นคือจะได้ นั่งตรงนั่งตัก
หอยโอ้ยเบาๆเลย กินไหน
ลวกปากกับว่า
นี่เหลือแล้วขายเอาขืนเลย
แต่แสบบ่แสบเด้อ
เจ็บเจ็บอ่ะ
นี่แต่ผู้แซ่บเลยจังบอก
ตอนนี้ สามสาม เนี่ยหนักไม่ใช่ เอาอีพอเนี่ยไม่กินหรอ
เรากินละไปเนาะ
เราเออเรากินพวกน่ะเด้พวกอีซี
อยากกินยำปลากระป๋องเลยเนาะ
ไปถูเขาบอก
อืม ใคร
อีพอก็นอนเลิกกูมึงกูบอกเลยอีพอ
เอานั่นแหละลาบเอา แห่งสุขภาพ
ห้าม ห้าม
สุขภาพบอกแข็งแห้งกับผัดหิวนอน
เอาปลากระป๋องครับมันถ้วยมาใส่เนี่ยไว้
ปลากระป๋องลูก
เจ้าเลยแม่ตีเด้อบัดเนี่ย แม่หายเด้อมาในพ่อเด้อ เจ้าดินด้านลูก ตาหัวมาบ้านแม่หาย ตาหัวมา
มัดถั่วยางเห็นไหมเนี่ย
แล้วมือแล้วคุณเป็นกับเจ้า
อ้าว ลูกลูกลูกคุบนู้ นู้
มันเห็ดเอา
ตีนู่น
ตอนนั้นน่ะเพิ่นเพิ่นย่างมานี่แหละเพิ่นล่มคูบเลยนี่แต่เพิ่นก็เห็ดนั่นนี่
เอามาตากันเลยหมอนตรงว่า
โอ้ยยังบักลายอยู่
ทำไม
ไอ้เรื่องใส่มันสิมัวก็
เดี๋ยวคือบัวบัวมาลูก มาแม่หาพี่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  พี่น้องแม่พี่โอชิ อืม อืมอืมเอาแม่ตอนไหนอ่ะพี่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 
บังคำ
นี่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 
ใครดาว
เอาพ่อเฒ่าอยู่ใจผมก็กินข้าว
ไอ้เคียมนะ เราไปใส่
กินเรื่อยอย่างนี้
แม่เอิ้นไอ้เคียมเนี่ย
โอ้อันนี้เออเนี่ย
เอิ้นเร็ว เคียม เคียม
ย้ำมาได้มั้ง
เคียม
ย้ำไม่ได้
เอิ้นลูก
ย้ำ
เคียม
มันออกง่าย
อืมอืมควักแล้วเฮ้ย
น้า
เอาก่อนเลยตั้งอะไรวะ พ่อแม่ช่วยฮะ แม่ช่วยหายก่อน
ขึ้นมาเด้อเด้อซาเบิดได้
บ่ย่ำบ่ยิ้มน้ำบ่
เออแห้งคักบัดนี้
เห็นผู้กิน
เออ
ไปย่ำไปยิ้มไปยัง
ปวดหัวบ่มีอะไรนี่เนาะ
เวลาจะกินเบิดจะบรรลุจะกอยนะ มันมีไพ่เล่มจะได้จะจะไปเทแต่คงกินใจได้ลูกเลยกินให้มันเบิดนะเขานะ
มามา นี่เอา
ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เอาฉุกเฉินนะบ่ได้ป่วย
เรื่องการนะคะแม่นะ
มันมาทางนี้มัน
ไม่กดชี้ไปเถอะ
เอาถั่วแม่แม่หน่อยสิ ถั่วน้อยแม่แม่หน่อยไปไปเอาถั่วน้อยแม่แม่หน่อย เอาถั่วแม่แม่เอาสับหน่อยเด้อ ไป
โอ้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 
โอ้ยไม่ชนไปเลยนะ เขาไพ่ตัวนี้
เหมือน
จุกกันจุกกันนะจุกกันเลยจิวะคือหูแท้
แล้วก็เทลงไปนี้เลยนะ นี่เอาครึ่งหนึ่งนะ
บักชีแหล่นี่มันจะกินอยู่บ่เนี่ยฮะ
จะกินนะแล้ว
แต่ห้องไอเละคือ
กินกับมากินพอหมูมันกินยังมันกินแนวอื่นซะเด้อปนเกียดนั่นไม่ใหญ่มันหรอก
ต้มไข่ ต้มไข่แล้ว
ต้มขายไว้มาเจ้าแม่
และไข่เบิดบ่แห้ง
ไม่ต้องใส่
ชื่อได้พอใจชื่อมาจากใจเนี่ย
เพชรบอก
อืม
กินน้ำกินน้ำ
ยกสุดท้ายเลยเด้อ ผัดไก่โลหนึ่งพี่น้อง
เป็นอะไรหรอก บอกว่าเพชรที่หลก บอกว่าเพชรนั่งอยู่นี่ มา อยากกินน้ำบ่เบิ่งพอเอาน้ำให้กิน
มือเบงอยาก
เบิ่งพอเอาน้ำให้กิน อันนี้ก็ได้
จะอิ่มละ
โอ้
อิ่มเลยเด้อ
เอาบ่เขา
ยาละ
เอาบ่เขาเขาเลยแม่เอาเลย
เอาบ้างเหรอ บ่ขี้เดียดแต่ว่า
อืม
อ้าวจ้ะ
ไปกินได้อะ
เจ็บเหรอ
บริสุทธิ์
อืม
ดูดูปกติ
มันตีมัน
จะเบื่อโทษกู
ใช่ลูก ใช่ครับ
นี่บ่
ต้องมาหัว
อิ่มบ่ล่ะ
ตอนเบิดหนักมันก็เนาะ
ไอ้บ่ตอนไหนนี่
บอก
เข้ามาเนี่ยไม่ยากอย่างยังเดิน
ตอนนี้ซีเด้อ อย่าง
ยำปลากระป๋อง
เอาไปย่ำกระซ่า
เอาของเราเนี่ย
ย่ำ จะได้กิน โอ้ย แม่เจ้ามาเลยเนาะ
อิ่มอยู่บ่ล่ะ อิ่มอยู่บ่ครับ
กินมันก็อิ่ม
กินมันก็อิ่มไหว
จอดแตกเลย
ลูกมึงแห้งแปลกเฮ้ย น้ำทั้งเครื่องสวย แซ่บ
ไปแล้วไป
จะบูได้
ตายแล้ว มามาลูกหลานเอามาสิ อ้าวแบตกูเบิด
ๆอืม อร่อยเลยแบบเนี้ย
เป็นเรื่องเลยนะ
เอาปลาเป็นโต
กินแต่บุ้งเลยแล้วก็เนาะ กินได้เดียวแล้วมันเตรียมอีก ตักหนามันหัวมันก็
อืม เสียงหน้าป้ากระป๋องก่อนแซ่บเบิด
ปลากระป๋อง นี่ดีเด้ ชี้เอาตอนไผ่พองไปชี้สิได้ไหม ไป เอาตอนไผ่พอเด้อ ลุกลุก เอาไปให้พ่อนี่โทษย่อถวยไปให้พ่อวะ
ยังยังค่ะหับโทรศัพท์
เอาไปเบิดถวยนะลูก เอาตอนมันนี้ พ่อป้าบานี่ป้าป้า ไปเบิ่งตูนป้า
ได้ที่ตรงหัก ตกหนัก
กี่เขาบ่เบิดบ่เบิดให้พอใจ
เบิด
เฮ้ยผมว่ากินมาได้
แต่มันยังเขิง
เอากิน
เอาชวนข่าวใส่เด้อชวนข่าวใส่เด้อ
ตอนเบิดก่อนนะ ไปไปล้างมือกับแม่ปะ
แซ่บมันมาแซ่บยำปลากระป๋อง
ไปโทรศัพท์มาเลย
มันขาดรีบแม่
โทรศัพท์ชี้ได้เลย
เอาสุก
เหนือก
ให้ย่ำให้กิน
ๆคุณแม่คุณแม่หนูเองค่ะ
เนี่ย
โอ้แม่
ห้องนี้กูย่ำเป็นถังบ่ย่ำ
นะครับมันจะ
น้ำมันแล้วนะช่วยในหัวแกะนี่ กูลูกไปมันปิดปิดปิดปะปะ จะเอานั่งใส่หัวแกะแล้วได้ตัวอย่างมันเอาไปแล้ว
แต่มันระเบิด
นี่จะน้ำมันเปื้อเปื้อ
มันระเบิด ร้านอาหารก็
มึงเอาน้ำมันน้ำนี่ไปแปะ
ไปเลยมากินนมเลย มามาลงแม่มา
โบราณอาหารเขาไปเปียกหัวจนว่า
เขาจะได้กินมาเบิดบ่ เอามาเพีย
เวลานั้นเป็นอะไร
นั่นแหละบ่อะไรกินน้ำมันน้ำเบิด คนใส่คนใส่ไปแล้วมานั่งเรียกบ่วงอยู่ลูกอ่ะ
ไปไปกับแม่ไป
เอา
แม่ไป บอกว่ากินเนี่ยแล้วมันดี
เอาบ่
ไปไปกับแม่ไป
เดียว
ไปไปแม่สิไปอะไรเด้อ
ไป
ไปที่รถเด้อ ตอนเหยียบปากข้างเพราะมันดังตก
จะใส่ซอสอันนั้นบอก มันคือสม
โอ้ยเข็มยาอยู่ในนี่นี่หว่า
เอาโหลขอสิมาพี่
อืม
มามาเอาไปอ่ะ
เฮ็ดอะไรมันเบิดเลยลูก เอายังพอแล้วลูกพอแล้ว
ซักยาโลด ซักให้โลดฮะ
มันลงนอนได้แล้วโอ้ย
อย่าเล
มันเผ็ด่
น
เฮ็ดยังกันเลยเฮ็ดยังกันไปเลย
นี่นี่นี่แบบนี้เอ้า
เฮ็ดอะไรอีก คือเรื่องมันยากอะไรมันอะไร
อืม
จำของเหลวเลยล่ะ
เห็นกันคู่มือแล้วมันบ่อย่างเนาะบัดนี้
อืม
กินยาก็จะมาแทงกูอยู่กูมือหากูแทงจะเถื่อมันวะ
อืม
ผู้รสชาติเจ็บจะเถื่อ
ได้ให้ทำไง ไม่ได้ดอก
มันเห็นหน้าแผะขาวกับแผะดำดอกมันเนี่ย
จำมันไม่เหรอ อืม
เออย่านบ่ชุ่มเนาะ
อืม
อืม
มันเขาเห็ดจริงทำจริงอะนะ
โพสต์เหมือนแล้วโพสต์แล้วมอบแบบนี้
อืม
ทักแถบตัวบ่
ไปกินกุ๊กกูกับแม่ปะ
ไอ้ม้อยเพิ่นเลยก็ตอดตอดบ่
อืม ตอนยังไม่ได้ตอนนะจับมาโซ่ซื่อๆ
มาก
เขาแทงตุบหรืออะไรน่ะ
มากว่าประเด็น
บ่มันไข่มันหลาบติ
อืม
ไปไปไปแม่ไปกินกุ๊กกูเอาน้องกินนมก่อน
มันหลาบแล้วมาเจ็บ ออกมาไง
เอาน้องกินนมก่อนเด้ออะ
เอาประเด็นที่เทข้างกัน
อ่ะอ่ะกินนมก่อนนะ
มันละเอียดแต่ละได้มันมันละเอียด
สำนีละจ้าพี่น้อง